วันนี้เป็นกระทงอะไรครับ
กระทงปลาครับ
อุ้ยน่ารักจังเลย และมีชื่อไหมครับ
มีครับ
ชื่ออะไรเอ่ย
ปลาช่อน
เฮ้ย
ปลาช่อนน้อย
ฮะ
Unicorn fish
อ๋อ Unicorn Fish เหรอ อ่าไหนโชว์ยูนิคอร์นหน่อย
นี่ปลา
ว้าย น่ารักไหม ชอบไหมครับ
ชอบมากเลย
อ่า เดี๋ยวเราจะไปลอยกระทงกันนะ ดูซิ
ไปเลยไปเร็ว
น้องภูระวังนะ
ค่อยหย่อนครับ
ภูต้องให้ป้าป๋าหย่อนให้ครับ
อ่ะครูจับแล้วยูนิคอร์น fish กำลังจะลงน้ำแล้ว
Unicorn fish
ไป ผลักไปด้วยผลักไป
ภูขอพรไหม ขอพรอะไรดี
ไม่ทันจะขอแล้วอ่ะ
อ่ะถอยกลับมาหน่อยครับ ถอยกลับมาหน่อยครับ ถอยหลังหน่อยครับ
รอไปขนาดนั้นแล้วอ่ะ ไปไป พี่พีลอยกระทงแล้วนะบ๊ายบายกระทงเร็ว
ป้าป๋าเจ้าปลาบอกว่า นอนหลับอยู่บนฟ้าอยู่ไม่เคลื่อนที่หรอกค่ะ
อ่ะบ๊ายบายหน่อยภู ภูครับบ๊ายบายมาหมาหน่อยเร็ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่พีบ๊ายบายครับ